โรงพยาบาลไหนวะ
พี่อยู่ไหนอะ
เนี่ยโรงพยาบาลเนี่ย
ชิบหายแล้ว
อร่อย
อันนั้นน่ะไม่เท่าไหร่
อยู่ไหน
อือเลยนะ
ไม่ดีเอ้ย
เหมือนพยายามแบ่งที่เลย
มีคนตายวะน่ะ
อยู่ไหน
เอ้ยครับผม
อยู่นั่น
เอ้าไอ้เชี่ย ไปให้หมอชุบดิ
มาอยู่
พี่ไม่ได้เข้าเวร
มาอยู่ ใครอยู่ข้างหน้าสุดเอาเลย
ตายไงวะดูไม่ทัน
ไหน กระโดด
โอ้โหจริง
กระโดดลงมาจากข้างบนอ่ะ
สภาพโอ๊ยโอ๊ย อ่ะ
มันใช่
<laughs>
เรียบร้อย
โอ๊ย
ทำร้ายร่างกายเหรอ
โอ๊ย โอ๊ยแบ็คลิสต์ได้ปะเนี่ย
อ่า
พี่ทำร้ายร่างกายหนูก่อนไหม
ตำรวจ
เฮ้ยขโมย
ใครครับสภา อุ้ย ไม่ไม่ไม่ สภาเดียว
เอ้า
มันทิ้งเฉย
มึงจะตายไหมเนี่ย ทำไมหลุดอ่ะ
วันนี้วันนี้ผมจะรอดไหมเนี่ย
เนี่ยมึงเลือดเลือดเท่าไหร่เนี่ย
ไม่เจ็ดสิบแล้ว
ไปฉีดยาได้ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่นี่น่าจะไม่เป็นไรละ
โอ้โหมึงฉีดเถอะชีวิตมึงดูไม่ปลอดภัยอยู่พวกอะ <laughs> มึงฉีดไม่ฉีดยาไม่
ดู ดู
ไม่ฉีดยา
โอเคครับเข็มใหญ่เข็มเล็กครับ
เข็มใหญ่ไปเลย
เล็กครับเข็มเล็ก
เข็มใหญ่
เข็มเล็กพอแล้ว
คิดว่าอยู่กับน้องแล้วมันปลอดภัยเหรอ
ผ่านแล้วโอเคครับแล้วสวัสดีครับ
ปลอดภัย
พี่จะไปเรเบลไปเปล่า
พี่หนูมีอะไรบอก
นะครับ
หึ
<laughs> ใครนะ
อะไรเหรอวะ
เฮ้ย
นี่แหละพี่พี่อยู่กับ
มันมันลดมันลดมันลดเท่าไหร่อ่ะ
พี่พี่อยู่กับเราพี่อยู่กับน้องก็จะเป็นอย่างงี้
มันลดเท่าไหร่
อืม
เลือดอ่ะมันลดเท่าไหร่
อืมเท่าไหร่วะไม่ได้ดูอ่ะสองป่าวะ
เอาใหม่ตอนตอนนี้พี่
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
พี่พี่เลือดเท่าไหร่พี่เลือดเท่าไหร่
ตอนนี้เก้าหก
เก้าหกใช่ไหม พี่ขวางมันจะจับทอดกินแม่มเลย
มาน้องแกล้งหนู น้องแกล้งหนูกับพุทโธ
ไม่คิดไม่คิด
น้องใช้อำนาจในทางมิชอบ
แล้วก็โดนแกล้ง เออ
หนูไม่ได้แกล้ง
โดนแกล้งเหมือนกัน
ฮัลโหล
อืมไม่ได้
มาฟ้อง
เอ้ยแต่
สภาพ
มาฟ้องอ่ะ เราจะรอดใช่ไหม ไป
สภาพ ไป
ไปเลย จะรอดไหม
ซ้อนซ้อนสามเนี่ยนะ โคตรแมนเลย กูว่าแล้ว
เทวดาตัวน้อย
เรียกเคสไปยังอ่ะ
ของลูกแม่ยัง
อย่าพึ่งนะเดี๋ยวเรียกเออเดี๋ยวเอากลับเข้าในเมือง
โอเค เทวดาตัวน้อย
แล้วรถไปไหนวะนะ
ไม่แล้วพี่พุทธหายไปไหน แล้วมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไปไปเอาไปโรงพยาบาล ไป มา
เทวดาของแม่
ชุบหน่อย
ว่า
เทวดาของ
เดี๋ยว
น้องตุย
แม่เทวดาของแม่
ไม่ไหววะ ยังไม่ได้เรียกเคสนะมะ
ศพสิ
กด X ครับ
เนี่ยมานะเอ้ยน้องมาให้ผมลองท่าท่าเนี้ยประจำ
เนี่ยท่าเนี้ยมาตายเลย
ท่านี้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่
แม่นอีกแล้ว
แม่นแม่นแม่น
โอ้ย
หมอครับฉีดยาหน่อยครับ
แม่น
เข็มใหญ่ครับ
เอ็นหรือเปล่า
ไปเลย
อันนี้คือนั่งแล้วเหรอ โอ้ยล้อล้อโดนขานะดูแล้ว
อุ้ยรู้สึกโอยแฮะ
มันถ่วงท้ายเนี่ยเดี๋ยวเหินนี่ก่อน
วันนี้มันจะถึงไหมวะ
โอ้มันเหนื่อย
โอ้เท้ากูไม่เหลืออะไรแล้วมั้ง
พี่ลองเต้นดิ
เอ้ยเอ้ย
โอ้ย
โอ้ยกูจะ กูจะถึงไหมวะวันนี้
เหมือนจะเชื่ออะไรกัน
โอ้ย โอ้ย
กูว่าตายหมดอ่ะ
โอ้ย
พี่เป็นไรไหม
เดี๋ยวครับ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร กูว่ากูไม่ถึงนาที
อุ้ย เฮีย พี่ผมว่าไปที่อื่นก่อนวะพี่เอ้ย
เอ้ยอย่าบอกนะไอ้พุทธตายอ่ะ
นู่นนู่นใช่ใช่ไปนู่น
เล่นเลยนะพี่ขอทีนึง
หนึ่งหนึ่งหกเจ็ด
อุ๊ย กูไม่ได้ไผ่หรอกมั้งวันเนี้ย เรียกเคสยังอุ๊ย
เหรอครับ
ค่ะโอ้ยกูออกเวรแล้วกูตายแน่เลยอะ
ตายหมด
พี่ พี่ไม่ได้เข้าเวรพี่ชุบไม่ได้
กูเหนื่อยนะเนี่ย
เฮ้ยเรียกเคสยัง
กูเหนื่อยนะเนี่ยไอ้เหี้ยกูเหนื่อยนะเนี่ย
เด้งนี้ โหกูต้องคาบ เอ ดี แล้วแหละดูทรงอ่ะ
เหนื่อย กูเหนื่อยว่ะ
เดี๋ยวแล้วรถกูไปไหนเนี่ย
ไม่รู้รถ
<laughs> โอ้ย สภาพ โอ้ยเชี่ย กู คิดว่าอยู่กับน้องแล้วมันปลอดภัยเหรอ
ถ่ายไว้ด้วยโอเคครับขออนุญาตใส่บิลครับ
ก็หาย